สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนเก็บกะปิ สูตรที่เอาไว้ใช้ได้นานเลยนะคะ แล้วก็สะดวกด้วย ใช้เป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เวลาใช้เนี่ยไม่ต้องเอามาทั้งกระปุกแบบนี้ เราจะใช้ได้ง่ายเลยเมื่อทำเป็นก้อน ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ปกติเราได้กะปิมานะคะ หรือบางคนเรียกว่าเคย ก็จะบรรจุอยู่ในกระปุกแบบนี้เลย อันนี้แบบโอ้โหอย่างเยอะเลยนะคะ มันก็เวลาใช้ทีเนี่ย เราก็ต้องควักหรือตัก หรือว่าเอาออกมา บางทีเจ๊ปานแช่ตู้เย็นนะคะ เราก็ต้องเอามาทั้งกระปุกแบบนี้ ซึ่งวิธีการใช้มันก็จะดูแบบว่าเหมือนจะทำให้กะปิเนี่ยผ่านความร้อนความเย็นอากาศหลายอากาศที่แบบว่าบางทีเข้าๆออกๆตู้เย็นนะคะ มันก็จะแลดูทำให้กะปิเนี่ยไม่สะอาดหรือไม่สด วิธีใช้ก็จะทำให้ไม่สดด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีที่ทำให้กะปิสดแล้วก็เก็บได้นาน เดี๋ยวมาฝากให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีในการเก็บกะปิแบบง่ายๆนะคะ ด้วยการเอาถ้วยตะไลถ้วยน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ มาใช้เก็บกะปิ ซึ่งจะทำให้กะปิเนี่ยเก็บได้นานใช้สะดวกด้วยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ปกติเราจะใช้กะปิประมาณสัก 1-2 ช้อน เราก็เอากะปิใส่ลงไปในถ้วยน้ำจิ้มแบบนี้เลยค่ะ เราก็กะกะเอานะคะ ให้พอดีกับถ้วย แล้วก็ให้พอดีกับ 1 มื้อที่เราใช้ส่วนใหญ่ เพราะว่าเราก็คงไม่ได้ใช้กะปิเยอะ ถ้าไม่ได้ทำน้ำพริกกะปิ เราก็ใส่แกงหรือว่าเป็นส่วนประกอบของอาหารบางอย่างนะคะ เราก็ใส่แบบนี้ให้เสมอถ้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ กะปิเป็นของคู่บ้านของทุกครัวเรือนนะคะ เอาไว้ใส่แกง เอาไว้ใส่น้ำพริก เอาไว้เป็นส่วนประกอบของอาหารหลายๆอย่าง ซึ่งเวลาที่เราเอาออกมาบ่อยๆ เจ๊ปานปกติเอากะปิแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียง่าย จริงๆมันก็อาจจะไม่เสียแต่ว่าเพื่อความมั่นใจกะปิมันชื้นๆร้อนๆหนาวๆอาจจะขึ้นราได้นะคะ เราก็เอาไว้แช่ตู้เย็น แต่พอใส่เก็บเป็นกระปุกเนี่ยมันใช้ยากค่ะ วิธีนี้จะง่ายและสะดวกมากๆ เพื่อนๆอยากเก็บเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นเลยนะคะ เจ๊ปานก็ทำเท่าที่จะเอามาใช้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเอาไปแช่ช่องฟรีซในตู้เย็นสักประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ผ่านมา 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ กะปิของเราก็น่าจะแข็งพอดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊ปานจะลองแกะออกมาดูนะคะ แบบนี้เลย แกะออกมาเป็นก้อนๆนะคะ เราก็นำมาเรียงเก็บใส่ถุงนะคะ เป็นถุงซิปแบบนี้ก็ได้ หรือถุงแกงอะไรก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้แบบเป็นก้อนๆ เอาไว้แช่ในช่องฟรีซเลยนะคะ เก็บใช้ง่าย เป็นก้อนๆจะได้สะดวกด้วยค่ะ ก็เรียงใส่ในถุงซิปนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซ เจ๊ปานก็จะปิดผนึกให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น เอาไว้ใช้ได้นานๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเสีย แล้วก็ไม่ต้องควักออกมาทั้งกระปุกแบบนี้ด้วยนะคะ ไอ้อย่างเงี้ยใช้ยาก แล้วก็อาจจะทำให้เสียง่ายด้วย อันนี้เจ๊ปานขอตัวเอาไปเก็บก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ